ก็กินจนไม่มีเสียงแล้วเนี่ย เออ
กรี๊ดใช่ไหมแม่
เสียงหายกัน
กรี๊ด
เสียงดัง
หมดแล้ว
กรี๊ด
มาก
นี่เป็นตัวแทนแอนนานะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
เออ เออ
มาแล้วค่ะ ใครที่ถามหาสองคนนี้
นี่นะคะเคยถามหานะคะ
สองคนนี้อยู่ตรงนี้เองอ่ะ
เออ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
อ่ะก็
เขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอ
ยังยังเมาก็หยุดเข้ามาเร็วเข้ามา
ยังค่ะ
ถ้าถามว่าแม่กดดันไหมวันนี้แม่ไม่ได้กดดันเลยโทรมาแบบว่า
ไม่สิคะแม่เอาไหม
แม่ คือแม่นาโทรมาเลย
เลือกสรรนานหรือยัง
แป๊บ
แป๊บเดียว
แม่
เดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวคือแม่นาโทรมาเลยใช่ไหมเมื่อกี้
แม่โทรมาให้กำลังใจก่อนขึ้นเวทีว่าก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือแม่อะบอกหลังเวทีว่าไม่สวยเลยวันนี้ไม่สวยเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นเคล็ดแต่จริงๆสวยแล้ว
เอาจริงเหรอ
มัน
เอาจริงๆคือ
อ๋อ
เป็นเครสใช่ไหม
ใช่คือพอแม่บอกว่าไม่สวยเลยลูกก็จะทำหนูสวยแม่หนูสวยอย่างเงี้ยใช่ก็อย่างที่บอกคือแม่ก็คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดไม่ได้มีการกดดันหรืออะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่า อยากรู้เหมือนกันว่าเรามีต่อสู้แม่แอนนาไหมเช่นแม่แอนนาบอกทำงี้ไม่ค่ะหนูจะทำแบบนี้
เออ ไม่
ส่วนมากไม่ค่อยมีแบบขัดกันทุกอย่างมันค่อนข้างจะไปในแนวทางเดียวกันเสียมากกว่าค่ะทุกอย่างพอลูกเลือกมาแม่ก็รู้สึกว่าโอเคมันดีอาจจะเติมตรงนี้นิดเติมตรงนู้นหน่อยเราก็รู้สึกว่ามันมาเติมกันได้พอดีมากๆไม่ได้มีการขัดกันเลยค่ะ
อ่าส่วนไผ่หลิวล่ะกดดันจากด้อมมีบ้างไหมเออพีดีกดดันไหม
พีดีสนุกกดดันไหม ใช่พีดีคาดหวัง
ยืนอยู่ตรงนี้
เนี่ยคุมตลอดเวลาเลยเนี่ย
สูงมาก เออ
คุมตลอดเวลาตั้งแต่แต่งนงแต่ง
ไม่เอา
เ
หน้าอะไรคุมหมด
เออ
ออ
เลย
พีดีแบบเข้มงวดมาก
เออ
ไม่เอาจริงๆที่พี่ดีมาดูก็คือเขามาดูมาดูแลเราไม่ใช่มาคุมเราเขามาดูแลเรามากกว่าว่าความเรียบร้อยของเราขาดเหลืออะไรไหมแล้วก็ในเรื่องของกดดันพีดีไม่ได้กดดันเลยค่ะ
เออ
อ่า
อย่างแบบ อ่าพอเรายืนบนเวทีพีดีอย่างเงี้ย
อ่
หน้าเขาเป็นอย่างเงี้ยพอ
อ่ะ เห็น
า
เราเห็นใช่เราคือเวลาที่พี่หลิวเดินมาจุดที่พี่หลิวโฟกัสอันดับแรกเลยพี่หลิวจะมองหาพีดีและทีมงานใช่
ใช่ไหม อ่า
อืม
แล้วเขาก็จะคอย cheer up เราแล้วเราจะรู้สึกว่าอืมวันนี้ฉันสวยจริงด้วยอย่างเงี้ยใช่ก็รู้สึก
เออ
happy ค่ะ
อ่า ทุกคนค่ะฝากเป็นยังไง เราบอกว่าเราขวัญใจเชียงใหม่ เขาก็รอดูเราทั้งคู่เหมือนกัน
อ่า
เอ อ
ก็อย่างที่บอกเราก็เติบโตมาจากสายหวาน
ใช่
แล้วก็จะพยายามเติมน้ำตาลให้หวานขึ้นไปอีกนะคะในรอบขวัญใจเชียงใหม่นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ
เออหวานฉ่ำ ใช่แล้วค่ะ
อย่างอย่างไผ่หลิว เพราะว่าขวัญใจเชียงใหม่คือ ตอนรอบที่ว่าเล่นน้ำสงกรานต์อ่ะ คนเชียงใหม่เขากรี๊ดเราดังมาก
อ๋อใช่ก็จริงๆไม่รู้ว่าแบบว่าเขาจะพากันกรี๊ดดังขนาดนั้นก็แบบว่าคนเชียงใหม่น่าจะแบบว่ารู้จักเราเยอะดังนั้นนะคะมงขวัญใจเชียงใหม่ต้องเป็นของไผ่หลิวแล้วเด้อเจ้
เอ
อ่
า
อ
า
เขาเขาชอบจับจิ้นเรา เรารู้สึกยังไงบ้าง
จับจิ้นเหรอคะ
จับจิ้นแล้วก็จับคู่
อ่ะ แน็กหลิวแน็กหลิวแน็ก
เออใช
ไม่เขาเขาอยากให้
หลิวเต็มไปหมด่
ใช
เขาอยากให้สแน็คเขาจะให้สแน็ครีวิวไผ่หลิวไง
่
รีวิวเหรอ
เออ
แน็กหลิวแน็กหลิว
ใช่เอออันเนี้ยอยากให้
เอาอีกแล้วหนูว่าแล้ว
รีวิวซึ่งกันและกันหน่อยอ่
อ่
เพราะว่ามีคนบอกว่าให้ส
อ่า
า
แน็ค
ให้เป็น
า
รีวิวไผ่หลิวหน่อยครับ
แน็กก่อนให้เป็นแน็กก่อน
จินปะล่ะ
เออ
ไม่ใช่คือหนูก็บอกหลายๆรอบแบบคือใครถามว่าคือพี่ไผ่หลิวก็น่ารักแบบว่า
ชอบปะล่ะ
เออ
ไม่ก็น่ารักค่ะน่ารักมีความแบบว่าน่า
มักปะล่ะใช่ไหมพี่
เออมักปะล่ะ
รักเวลาเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักดี
เออ
เออเอาแล้วทำไมไม่มองตา
ทำไมดูเขินๆเนอะ
เออ
มองเนี่ยหนูก็มองอยู่
อ๋อ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นจำได้ตอนที่ว่าแม่นาถามสแน็คแล้วสแน็คบอกว่าคุยกับใครแล้วสบายใจก็คุยกับคนนั้นก็ได
เพราะว่าเราคือไม่
้
อ๋อ
เลือกเพศ
ไม่ได้เลือกค่ะจริงๆถ้าเอาจริงๆถ้าคุยกับใครแล้วรู้สึกโอเคทั้งสองฝ่ายก็คือได้เลยค่ะ
แล้วตอนนี้มันเป็นแบบเหมือนจะมีด้อมจะมีบ้าน
อืม
มีด้วยเหรอคะ
มีบ้านคู่ไหมอ่ะ
เออต้องมีบ้านคู่
มีด้วยเหรอ
ไม่
ต้องมีบ้านคู่ได้แล้วนะ
พีดีสนุกยอมไหม
ให้พูดถึงสแน็คบ้าง
พีดี
เอออ่ะ
ไม่จริงสแน็คก็เป็นเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่แบบว่าดูเหมือนแบบมีความตะมุตะมิตลอดเวลาน้องเป็นคนที่น่ารักมากแล้วแบบเวลาเราเจอน้องก็จะทักทายกันตลอดเนาะก็จะคุยกันตลอดอย่างหลังปะหลังข้างหลังเวทีสิข้างหลังเวทีเมื่อกี้นี้พอเดินลงมาก็จะแบบ cheer up กันว่าเออเก่งมากเก่งมากเมื่อ่กี้นี้ก็จะเป็น feeling ที่แบบว่า
ใช เก่งมากใช่ค่ะ ให้กำลังใจกันใช
ให้ cheer up กันเนาะให้กำลังใจกันอยู่ตลอด่ใช่ค่ะถึงแม้จะอยู่ภาคเดียวกันแต่ว่าในเรื่องของการที่คิดว่าเป็นการแข่งขันกันอะไม่มีเลยใช่ค่ะ
จริงๆเหมือนมันเป็นคู่ที่แบบว่าเบิร์ดบอสก็จับมาเพื่อที่ทำงานให้กับลูกค้าอะไรส่วนลูกค้า
อืม
แล้วแบบคุยกันยังไงให้กำลังใจกันยังไงหรือว่าพอทำงานแบบแนะแนะแนวแนะกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเรื่องการทำงานตอนนี้ยังไม่ค่อยได้มีคุยกันเท่าไรใช่
เนาะใช่
ยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องการทำงานเท่าไรแต่จะมีแค่แบบเจอกันก็ทักทายแล้วก็แบบเหมือน cheer up ให้กำลังใจกันหลังเวทีประมาณนี้ค่ะ
เขาแซวว่าเราเป็นแฝด
อืม
เหมือนไหมแม่
หน้าเหมือนใช่ไหมคะหน้าเหมือนส่วนสูง
เนี่ยแฝดแล้วเขาบอกว่าไผ่สอนอไผ่สอนอไผ่สอนอเต็มไปหมดเลยนะเธอ
เออ
เขา
ตอน
ใช่
จะจับจิ้นจริงๆนะเนี่ย
นี้แบบ ตอนนี้หนูโดนจับจิ้นไปเยอะมาก
จริงเขาจับจิ้
อื
หนูอยู่กับใครหนูก็
นจริงๆ
ม
โดนจับจิ้นไปหมด
เขาบอกว่าทำไม
พี่ไผ่
เลย
ต้องเขินกันด้วย
เสน่ห์แรงเออ
เออถามหน่อย
สแน็คเขินเหรอ
อะไรที่เป็น
เขินอย่างนั่ง
เออ
เสน่ห์ของไผ่หลิวที่เรารู้สึกว่ามันแรงเหลือเกิน
เหรอเขาน่ารักค่ะเขาน่ารัก
เฮ้ย
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
พอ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 เธอเธอ
อ่า
บอแม่
ทำไมต้องเขินทำไมต้องเขิน
เธอ เธอต้องตอบความจริงเธอเธอต้องตอบ
ทำไมต้องเขิน
เจ้าที่ตอบความจริง
อ่
เธอต้องตอบความจริง
นะ
เธอต้องตอบความจริงบ่แม่น
า
ให้ตอบความจริงไหมคะ
เออเอาความจริงเลย
แฟนเขาบอกว่าหน้าคล้ายกันแสดงว่าเนื้อคู่กันเหรอเอออุ๊ยตายแล้วฉีดยาเก่งมากเลย
เออ
แม่ก็
งี้
อุ๊ย
เตรียมสร้างเลยนะคะ
ตกรถแล้วไหมเนี่ย
ด้อมไผ่ด้อม
ก็ก็น่าน่ารักค่ะอย่างที่บอกคือเขาก็จะมีความน่ารักแบบเป็นผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยหลักๆก็คือเขาขาว
ด้อม ด้อมสอนอไผ่สอนอ
เขาขาวใช่ว่าชอบคนขาวใช่ไหม
เราก็ขาวนะ
ชอบชอบค่ะชอบ
เออชอบคนขาวเออ
อ่า
แล้วเราล่ะเขาอะเสน่ห์ของเขาคืออะไร
เสน่ห์ของน้องคือรอยยิ้ม
อื
น้องเป็นคนที่น้องเอ้ยจริงๆน้องน้องเป็นคนที่ยิ้มแล้วหน้าน้องหวานมากอันนี้แสดงน่าจะรู้ตัวน้องเป็นคนที่ยิ้มแล้วแบบหน้าตาเขาดูแบบเป็นคนที่ยิ้มแล้วสวยอันนี้พูดได้เลยแล้วก็ในเรื่องของเสียงของเขาก็แบบมีความเป็นเสน่ห์ที่มีความแหบแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เพราะเวลาที่เขาจับไมค์แต่ละครั้งคือเหมือนเขาได้เป็นตัวเองแล้วก็โชว์เสน่ห์ของเขาออกมาเสน่ห์ของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยทุกครั้งที่
ม
เออ
จับไมค์
อื
เขาบอกเจ้าสแน็คแพ้คนข
ม
คุยคุยด้วยกันแล้วสบายใจไหม
าว
สบายใจค่ะสบายใจอยู่ด้วยกันแล้วแบบว่าส่วนใหญ่เป็น cheer up กันให้กำลังใจกันตลอดมันเลยเป็นเหมือน
ถูกค่ะ
safe zone ให้กันใช่ค่ะ
ถูก
มีปรึกษาเรื่องเครียดกันไหม
ยังไม่ค่อยเนาะยังไม่ค่อย
ก็ยังไม่ค่อยได้ปรึกษาแต่ว่าก็มีหลังตอนที่วันนั้นที่มีมี drama กันก็มีแบบว่าเหมือนคุยกันอยู่ว่าแบบเออมันคือเราเข้าใจ
อืม
กันอยู่แล้วว่าหลังบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงแล้ว
อ๋ออ่าใช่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 
ข้างหน้ามันสื่อออกมายังไงคือคือเราเข้าใจหลังม่านใช่ค่ะ
หลังบ้านเรารู้ใช่ใช่
ก็มีคุยกันบ้างแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าขนาดนั้นใช่
ไม่อะไร เราแบบอีสานบ้านเดียวกันเนาะ
แม่แล้วคนบ้านเดียวกัน
เออแมน
อ่
อ่า
<chuckles>
า
ถ้าเกิดเขาจะมีด้อม คู่เราขึ้นมาติดอะไรไหม
ฮะ
อ่ะอ่ะสมมติก่อน
เนี่ย ถามสแน็คก่อนเลยว่ะ
อันเนี้ยสมมตินะสมมติเนี่ยมันยังไม่เกิด
เออ
ถ้ามีด้อมจะให้ชื่อด้อมว่าอะไรอ่า
โอ๊ ย
ด้อมคู่อ่ะบ้านคู่อ่ะ
เอาเลยเหรอ
เออสมมติ
เนี่ย เต็มมากเลยนะเนี่ย
เขาเขียนว่าเขาเขียนว่าไผ่สอนอ
เออ
ใช่ไผ่โสนอไผ่
อ่า
เขาเขียนว่าไผ่สอนอแฮชแท็กไผ่สอนอ
โสนอเต็มเลย
อ่า
ถ้าเกิดเป็นชื่อด้อมเหรอ
เออชื่อด้อมนะอ่ะให้ให้รวมหัวกันคิด
เอาเลยเหรอ เอาเลยเห
เพราะว่า
อ่ะด้อม
รอ
ชื่อด้อมอ่ะ
ไปเปิดเลยด้อมไปเปิดเลย
นี่เขาบอกรอรอรอจะเข้ากันเนี่ย
อ่า
เออ
ตาย
ชงแล
เดี๋ยว้นะ
ว
อ่ะ
แล้ว
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
ตกลงกันสิว่าจะใช้ชื่อด้อมปกติชื่อด้อมมาส่วนใหญ่ศิลปินจะเป็นคนให้ชื่ออ่า
อ่ะลูกเพจอยากให้ชื่ออะไรเราเรา
อ่ะรู้เพลงอย่างชื่ออะไรมีพิมพ์มามะ
ไม่สแน็คบอกว่า
ทีมไผ่โสนอไผ่โสนอ
มันไวมากคิดไม่ออก
คิดไม่ออก
เอาแล้วเอา
แล้วไผ่หลิวบอกว่า
ไม่ทันได้ตั้งตัว
แล้ว
แม่หนูคิดไม่ทัน
ไม่ทันได้ตั้งตัว
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
เอาจริงอย่าง
อะไรนะ
เดี๋ยวนะ
อย่างที่แม่บอกเลยแบบ
พี่ดีสนุกตะโกนหน่อย
เราไม่ได้คิดเรื่องแบบมีดงมีด้อมอะไรขนาดนั้นมันเลย
เออใช่ยัง
แต่ฉันคิดให้ได้ไหม
แบบไม่ได้
ได
แม่
้
สาวอีสานรอรักค่ะ
อ่า อ่ะมาเลย
นี่
ตาย
จ้า
ด้อมไผ่โสนอด้อมไผ่โสนอเต็มเลยจ้า
ดอมไผ่สัน
ไผ่สนเหรอเออไผ่สนเออไผ่สน
ไผ่สอนไผ่สอน
แม่พี่จี้บอกว่าสวนลำไยแล้วนะ
ว้ายเกรงใจสนลำไย
แม่มิชี
คนมันฮอตอะเนาะคน
แม่มิชี
เออ
มันฮอต
เอ อ
คนมันฮอตอะเนาะ คนมันฮอตอะเนาะ
เดี๋ยวฉันเข้าไปเลย
เชียร์ไหมเชียร์ไหมเชียร์
อ่ะไผ่สนใช่ไหม
ไผ่สอน
ใช่ไผ่สนเต็มเลย
เออเออได้เนาะ
นี่ไผ่สนเรียงเลย
ไผ่สนนี่มันมันเป็นอะไรหรือเปล่า
ไผ่สนไผ่สนนี่ไผ่สนเห็นป่ะ
มันเป็นชื่อของอ่า อ่าอะไรนะ
พันไผ่เหรอคะ
ไม่ใช่เป็นวุ้นเส้นอะ
อ๋อเหรอเออมันเส้น
เขาบอกครูฮอตมาก
เอออภัยสอนอ่
วันนี้ฮอต
ไผ่สน
า
เดี๋ยวจ้องตากันหน่อยจ้องตากันหน่อย
เอาต้องตากันหน่อย
จ้องตา
เออ
เออ
อ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขินอะไร
ไม่ไม่ไม่สแน็คเกิดสแน็ค
ไม่หนูหนูไม่ได้เขินหนูเป็นคนจ้องตาคนไม่ค่อยเก
เ
จริงเหร
่ง
ออ
อ
สแน็คอาการออกนะลูกเพจแซวเยอะมาก
เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูสแน
โอ็
คไหนร้องเพลง้ให้เพลงหรือสักเพลงหนึ่งถ้าจะมอบเพลงอะไรให้กับ
อ่ะให้เพลง
โอ้ย
เขาหน่อย
หนึ่ง
เออ
เพลงหนึ่งไพ่ไผ่หลิว
โจทย์บังคับ
อยากฟังอยากฟังอยาก
เธอมองหน้าฉันทำไมเธอก็มองหน้า
หนู
ฟัง
เขา
ไม่หนูต้องถามก่อนว่าหนูร้องได้เหรอ
เออ ได
ได้ใครจะว่าล่ะ
้ พี่เจนจ่ายลิขสิทธิ์เอง
เดี๋ยวฉันจ่ายลิขสิทธิ์เอง
เอ อ
อาจสิแม่นคนนี้คนนี้ละแม่นคนนี้ละที่ฟ้าส่งมาได้พบได้พอหน้าเคยคนนี้ละใช่คนที่ใจนั้นต้องการอาจบ่หลอกก็ไผถึกใจบาดใจนกคนรอขอซ้อมนานๆแน่เด้อถ้าเธอบ่ว่ากัน
เออ
ว้าย
ก็ใจฉั นมันฮักแต่เอื้อยหูบ
ว้า
่
เออ แม่ชมเก่งมาก
น่ารักน่ารักน่ารัก
เก่งม
แม่ชมเก่งมาก
ก
เดี๋ยวนะในเนี้ยจิ้นหนักมากนะ
เออ
เออ
ไอ้นะ
เอาแล้วเอาแล้วจีบแก๊งจีบก็มาเนี่ยเห็นไหม
แล้วแม่ชมเก่งมาก ทุกคนใครอยู่ใน YouTube โปรการฝากแชร์หน่อย
อืม
คู่นี้แบบ
ทุกคนบอกเลยไปกดดันให้สร้างด้อมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวถ้ามีด้อมเดี๋ยวเราจะมาแปะด้อมให้ ใช
ไผ่สนด่วนด่วน
่
ไผ่สนนี่ไผ่สนรัวรัวรัว
ด่วน
อ่าอ่ะ
รัวเลยนะ ต้องต้องได้ต้องมีแล้วแหละบอกเลยต้องมีแล้วแหละ
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาดูกันบ้านนะเอ่
ใช
อ
ตายแล
ต้องมีแล้ว
อ่
้ว
การบ้านนะ
า
แล้ว
ชาวด้อมนะ
อ่
ใช่
ขอกันบ้านนะคะว่าขอดูนะคะว่าคืนนี้
า
นี่ไผ่
ด้อมไผ่สนจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอ่า
ไม่ถ้าเปิดถ้าเปิดวันเดียวแล้วแบบคนเต็มห้าพันอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่าอ่า
เออ
า
เออ
น่าสนใ
น่า
อ่
จ
สนใจ
าใช่ไหม
เดี๋ยวฉันต้องเข้าก่อนอ่ะ
นะคะรับงานคู่
อ่ะ
พิมพ์มาส่งมาพูดให้จี้นะเดี๋ยวฉันจะแปะเดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยวฉันจะแปะหน้าพูดให้พี่จี้
แม่
เออ
เลยค่ะเออ
ใช่ต้องสร้างแล้วแหละเพราะว่ารัวรัวรัวมากรอเข้าด้อมค่ะรอเข้าด้อม
เออ
เอ้ยเลิศ
ค่ะ ตายแล้วเธอ
เห็นไหมโทรศัพท์ดับเลยอ่ะ
โอ้ย
แรง
ฝาก
ของแรง
อาถรรพ์อาถรรพ์
ทุก
มาก
อาถรรพ์
คนค่ะฝากสองสาวด้วยเพราะเดี๋ยวพี่ปกจะต้องลงไลฟ์แล้ว
โอเคค่ะ
เพราะว่าแบตหมดขอบคุณนะขอบคุณสแน็ค
ได้ค่ะฝากพวกเราด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
แสดงคุยกับแฟนคลับน้อง